สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Donut Style มาบุกสำนัก Superbank Channel นั่นเอง วันนี้เราจะมาทำอะไรกันไปดูกัน เราเข้าบ้านมาเรียบร้อยแล้วครับ เราไม่ต้องทักทายเจ้าของบ้าน เรามาดูรถกันก่อนเลยดีกว่า นี่คือ สามอาร์ ของพี่แบงค์แล้วนั่นเองนะครับ พี่แบงค์เราก็ไม่สนใจเราเลยเหมือนกันครับ แกะหมวกอย่างเดียวเลย <laughs> มาถึงพี่แบงค์เราก็แกะคิ้วก่อนเลยนะครับ เป็นหมวกใหม่ที่พี่แบงค์ก็ไม่เคยทำผมก็ไม่เคยถอดเหมือนกัน ก็เรียนรู้กันไปครับ พอแกะเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ดูหมวกก่อนที่เราจะทำการเคลือบนั่นเองนะครับ เราก็ไม่รอช้านะครับ พี่แบงค์เราก็เอากาวมาติดในส่วนที่เราไม่ได้ทำก่อนนะครับ กันการเปื้อนหรือว่าการเลอะหรือว่าตอนเราขัดไปโดนนะครับ พอเราติดส่วนที่ไม่ต้องการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการขัดปรับพื้นผิวนะครับ ให้เรียบที่สุดเท่าที่จะเรียบได้นะครับ เพื่อให้พื้นผิวมันเสมอกันนะครับ เวลาเคลือบจะได้เงาเท่าๆกัน
พรุ่งนี้ไม่ไปขี่มอเตอร์ไซค์
ตกลงยามเขาบังคับให้นี่ใช่ไหม อะไรนะ อ่ะนี่นะครับแค่ความเงาขัดไปรอบแรกรอบเดียว ยังไม่ได้ลงขัดเงายังไงครับ ความเงาของชิ้นงาน สนใจต้องติดต่อ Super Bank Channel แล้วครับอย่างนี้ ซูมดูใกล้ๆอีกรอบ นี่ดูความเงา วิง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 นี่ยังไม่เสร็จนะเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวตอนใกล้เสร็จเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบนึง ไป
เออ
ไป อันนี้คือขั้นตอนอะไรครับคุณแบงค์
อันนี้คือการ ฉีดเพื่อล้างคราบน้ำยาที่เราใช้ขัดนะครับจะเป็นตัว
อื
cleaner ตัวนี้อ่าก่อนลงน้ำยาเคลือบแก้ว
มตัวคินเนอร์อ่า
ก็ฉีดให้ทั่วทั้งใบแล้วก็ผ้าเช็ด นะครับ เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยยังไงมันต้องมีคราบน้ำยาที่เราขัดพวกเนี้ยติดอยู่แล้ว ต้องคลีนไปก่อน
อืม คีนทั้งหมวกอันนี้คือความเงานะครับหลังคีนอ่ะ เอาแล้ว นี่ยังไม่ได้เคลือบเลยนะเออนี่ยังไม่ได้เคลือบด้วย
ยังไม่ได้เคลือบ แค่ขั้นตอนเตรียมผิว ลงน้ำยาเคลือบนะครับผม
น้ำยาเคลือบ
นี่คือน้ำยาเคลือบแก้วนั่นเอง
มีสูตรไหมเก้า
ลงไปเลย
เอช อะไรอย่างงี้ป่ะครับ
เก้า เอช เลย เก้าเอช
อืม
ต้อง เก้า เอช อยู่แล้วชั่วโมงนี้
นี่ชั่วโมงนี้ต้อง
แล้วก็ปาดไปอย่างนี้เลย
ปาดไปเลย
วาบ วาบ
นี่แค่ส่องไฟยังสะท้อนขนาดนี้โอ้โห
เดี๋ยวรอกลางวันนะรู้เรื่อง
ดู ขึ้นกล้องบาล่า นี่ใครสนใจติดต่อได้นะครับพี่แบงค์เรา
มา
ช่องทางไหนดีครับ
ได้ทุกช่องเลยครับ
นี่ต้องเป็นซูเปอร์แบงค์นะครับอีกช่องหนึ่งแล้วก็ช่อง
ได้หมด ช่องเพจ The Room Rider ก็ได้ครับผม
นี่ใช่ครับสำหรับเครื่องหมวก
จัดไป
จัดไปครับสนับสนุนได้ครับหรือใครจะสปอนเซอร์นี่คันนี้ได้เลยนะครับสามารถเรา
รับสปอนเซอร์
ได้นะรับสปอนเซอร์นะครับ
ไม่จำกัดด้วย
ทั้งสองช่องเลยนะครับ <laughs> รับสปอนเซอร์เนี่ย
ลงรุ่นไหนดี
เออ
เอส ที
เฮ้ย
Super Stock
แต่เวลาได้ไหมครับถามถ้าลงถ้าลงเวลาเขานี่
เวลาอย่าไปพูดถึงมัน อืม
ไม่ต้องพูดถึงนะ
ขี่เอาคอนเทนต์
<laughs> กี่กิโลชมวิวนะครับ
กินลมชมวิวไปสองนาทีช่างมัน
เน้นเอาประสบการณ์
อ่ะ ตอนนี้ก็รอมันเซ็ตตัวนะครับ นี่มันจะเป็นเม็ดอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอมันเซ็ตตัวแล้วก็จะเช็ดออก
อื ม
มันก็จะเป็นชั้นแก้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเคลือบส่วนอื่นๆก่อน
เคลือบทั่วทั้งหมวก
ทั้งใบ มากันด้านข้างนะครับ สีมันได้จริงๆว่ะใบเนี่ย
สีมันสอด
เห็นปุ๊บสะท้อนเข้าตาเลยใบเนี้ย
ด้วยฝีมือตัวเองหรือเปล่าครับนี่
ชาร์จ มามามาหมายถึงลายลายมันสวย
อ๋อลายมันสวย
ลายมันสวยลายมันสวย
โดนใจเพราะสีนี้อยู่ๆก็โดนแล้วก็เสียตังค์มาโดยสีนี้
โดนใจมาก
สีมันทิ่มตา
สีมันเข้าตาจริง ได้ไว้ไม่ได้
นี่ถ้าใส่ชิวดำนะโอ้โหจะรอขนาดไหนนี่ชิวดำด้วยไง
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอเคลือบชิวดำด้วย
จะขนาดไหนคิดดูแล้วกัน มีวิ้งหลังด้วยนี่อย่าลืมเออนี่มีวิ้งหลังนะ
เคลือบทุกชิ้นนะครับ
ยังไง
มีกี่ชิ้นเอามาเคลือบให้หมด <laughs> หมด
นี่ไง ข้างหลังก็เขียนอาร์
โอเค
เอส
ทิ้งไว้ก่อน
นะ
สัก ห้านาทีจับเวลา
นี่ครับหลังจากรอกี่นาทีนะ
ห้านาที
ห้าทีเท่านั้นเอง
นี่แค่ชั้นแรก
นี่แค่ชั้นแรกครับดูความเงา
ชั้นแรกเท่านั้น
เห็นต่างเห็นต่างนะ นี่เป็นการเคลือบนะครับ
เดี๋ยวรอเช็ดก่อน
ไม่ใช่การขัดเงานะการเคลือบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าถ้าเปรียบเหมือนเคลือบรถ เคลือบแก้ววะ
เคลือบแก้วมันคือเคลือบแก้วอะไรนี่เราก็ทำเคลือบ่แก้วอยู่นี่แหละ
เออใช
เมื่อกี้เราขัดไว้แล้วเราเตรียมผิว
เออ
เตรียมผิวในขั้นตอนหลักเลย เตรียมเงาให้มากที่สุดแล้วก็เรามาเคลือบแก้ว ใส่ใส่เลย
ใส่ปะล่ะ
ใส่ใส่ใส่ปิ๊งใส่ปิ๊ง
ดูใกล้ดูใกล้ดูใกล้ใส่ปะล่ะ
ใส่ปิ๊งใส่ปิ๊ง
โอ้ยดูแสงที่สะท้อนนะครับ
วิ่งวับวิ่งวับ
ยิงดีออกไปไงก็หล่อ
ออกไปไงก็รอออกทริปนี้รอเลย
ใช่ ต้องผ่านฝีมือคนนี้เท่านั้นนะ
จัดไปเลย
นี่ จัดไปดิ นี่ก่อนจะใช้งานก็ เคลือบสักหน่อยนะ
ใช่
หมวกใช้งานเออแนะนำเลย
แนะนำเลยแนะนำต้องเคลือบหมวกใหม่ๆเนี่ยอย่างเงี้ยสีฟลูออเรสเซนต์
ใช่
สีสะท้อนแสง
สีจะได้ไม่ลอกง่ายด้วย
ใช่มันจะซีด
จะซีดง่าย
แดดประเทศไทย
ช่วงนี้ก็แดดแรงซะด้วย
ใช่
ต้องบำรุงรักษาเขาหน่อย
เคลือบไว้มันก็ จะยืดอายุสีนะครับ
โอเค
รอบที่สองครับ
รอบที่สองครับ
ชั้นที่สองนี่ชั้นแรกก็ประมาณนี้
ชั้นแรกนี่ ดูกันใกล้ๆยังไง
วิงวับ วับวิงนะ
อืม
มา รอบที่สองต่อ
อืมรอบสองของเรา
กำลังเช็ดน้ำยาอยู่
นี่ไฟธรรมดานะ
เช็ดน้ำยาออกอยู่นะครับ
นี่เรายังไม่ได้เพิ่มไฟนะเป็นไฟบ้านปกติ
ไฟดวงน้อยๆ
นี่ไง ยังขนาดนี้
อืมอืม
นี่แต่ถ้าเราเอาไฟมาส่องเพิ่ม นะ เงาอะเดิมอีก
สามชั้นนะครับ
อื
เหลืออีกชั้นหนึ่ง
ม สุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลย โอเคครับนี่รอบสามแล้วนะทุกคน
ยาจะหมดป่องแล้ว
เอ้ย เพื่อหมวกใบนี้ต้องหมดกล่องแล้วเอ้ย
หมดป่องแน่นอนดูทรงแล้วเนี่ย มารอบที่สามครับ
นี่นะครับยังเหลืออีกหลายชิ้นเลยนี่ เคลือบหมดทุกชิ้น
Accessory
บอกเลย
ชิวดงชิวหน้าเกือบหมด
วิ่งกันให้ตาแตกกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันเลยดีกว่าแล้วก็รวมของพวกนี้ด้วยดูซิจะเป็นยังไงกันเมื่อเราประกอบกัน เออ เสร็จแล้วสามรอบสาม
มีพรีเซนเตอร์ด้วยนะอยู่ข้างหลังนะพรีเซนเตอร์มองเลยนะ
ไหนไหนไหนอันนี้
นี่นะ
นี่นะ
แอะ
เอ๊ะ นี่ สะท้อนจนกล้องขึ้นฝ้าคิดดูแล้วกันเย้เก้
อะไรจะปานนั้น
เนี่ย ใส่คู่กับคันสามอา
เฮ้ยมันเข้าอยู่นั่น
เฮ้ยอย่าดู
มันได้เหรอเนี่ย ไปเล่นไปเนี่ย
แม่งตัดกันรถเลย
เอาซื้อ
ซื้อ
วางนี้ก่อน อย่ากิ้งนะลูก
มา
อ่ะต่อมาเคลือบชิว
การเคลือบชิวนะครับอันนี้
ก่อนเดินฉีดก่อน
เช็ดทำความสะอาดก่อน
ขี้ฝุ่นเต็มเลย ขี้ฝุ่นไม่ได้จากอะไรจากผงที่เราขัดหมวกเนี่ย
กระเด็นกระเด็น
กระเด็นกระดอน
แต่ก็มีรอยอยู่บ้างนิดหน่อย
เช็ดก่อน
ก่อน
ชิวดำเขานี่ดำได้ใจจริงๆนี่เขาเขียนว่าดำอะไร ดำเขียวด้วยนะ
ดำเขียว
ซึ่งมันก็เขียวจริงๆดำเขียว พร้อมแล้วเราก็ลงน้ำยา
น้ำยานะครับเคลือบแก้ว
ตัวพวกชิวนี่เราจะลงแค่ชั้นเดียวนะครับเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เราต้องมองทะลุออกไป ถ้าใส่หนาเดี๋ยวมันจะเบลอ เบลอแล้วมันก็จะเป็นเลนส์ซูมไปซะอีก ตรงนี้เราจะเคลือบแค่ layer เดียว อยู่ไหนแล้วล่ะอยู่นี่
นี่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 ทำไปทำมาหาของไม่เจอซะงั้น
หาของไม่เจออีกมุกเดิมอีกแล้ว มุกหาของไม่เจอ กันต้องเช็ดน้ำยา เตรียมผิวก่อน สำหรับชิวหน้า วิ่ง วิ่งวับ
นี่นี่ดูดูดูก่อนลงน้ำยาดีกว่า เห็นแสงไฟไหมครับ จะเป็นแบบ ยังเป็น อันนี้อยู่ยังไม่สะท้อนมากเท่าไหร่ ดูตอนลงน้ำยากัน
เชือบ
อ่ะ เห็นต่างไหม นี่แค่เอาน้ำยาลง เหมือนการเคลือบ
เคลือบให้ทั่ว เคลือบให้เต็ม โอเค ทิ้งไว้ห้านาที สองชิ้นละ
สองชิ้นแล้วนี่
ชิ้นไหนต่อ ชิ้นนี้ อันนี้เป็นอะไรนะ สปอยเลอร์เหรอ
สปอยเลอร์หลัง
สปอยเลอร์หลัง
อ่า
ก็เดี๋ยวเจ้า Donut เขาจะไม่ใส่ตัวตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ใช่ครับ จะไม่ใส่วิ้งใหญ่
เขาจะใส่เป็นตัวนี้แทนเพราะว่ามันต้องเก็บใต้เบาะ
ตัวเล็ก ใช่
เดี๋ยวมันจะติดสปอยเลอร์
เน้นใช้งาน
ใช้งาน
อ่ะ ลงสนามแล้วค่อยใส่อันนี้นะครับ
ถูกต้อง
อันใหญ่
เราต้องขี่สักประมาณสองเก้าเก้าอ่ะถึงค่อยใส่
ด้วยรถ
ด้วยรถ cb500 มันถึงอยู่แล้ว
<laughs> ถึงแล้วแล้วใช่ไหมสองเก้าเก้า สองร้อยเก้าเก้าเมตรอ่ะ
อืม
แล้วก็เบรก
เรือสุกแล้ว
ติดคันหน้า
อ่ะชิ้นสุดท้าย
ชิ้นสุดท้าย
ชิ้นนี้
วิ่งหลังเรานั่นเอง แหม ถ้าวิ่งหลัง วิ่งหลังมาเป็นสีสโมกหน่อยนะ สีดำหน่อยนะ จะแหลมเลย
เอาเรื่องเลยนะ
หล่อเลย ไม่
เขากลัวไม่เห็นลายนี่ไง ชาร์จเดวิด
โอ้โห
เขากลัวไม่เห็นลายก็เลยต้องใส่ไว้ก่อน
ยิงเลเซอร์มันเลย
ยิงหมายถึงยิงทับไอ้นี่ไปเลยใช่ไหม
เออใช่ <laughs> ยิงไปเลย
มันมีกี่สีอะตัวนี้ มีสโมกด้วย แล้วก็มีลายที่แบบคาดตรงกับหมวกถูกปะ
ใช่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  แต่เขาไม่ขายแยกนะ <laughs> นี่ฝากถึงแอคไลท์ด้วยครับ
เอาเหรอ
ฝากขายแยกด้วยนะครับ เผื่อคนอยากเปลี่ยน ผ้าไปเกี่ยวอะไรมานี่ แตกเลยนะ
เช็ดต่อ เดี๋ยวจะลองให้ดูว่ามันจะ ไหลปื๊ดไหม การเคลือบแก้ว
อืม
เดี๋ยวจะฉีดแว็กให้ดูแล้วกัน ฉีดลงบนผิวที่เราเคลือบนะครับ ไม่ว่าจะหมวกหรือตัวชิวหน้า
ดูใกล้ๆดูใกล้ๆเอ้ยเป็นไง
นี่ฝั่งที่เคลือบไป
สะท้อนแล้วเป็นไงล่ะ เงา
ชิวมันก็จะใส เงาขึ้น แล้วก็กันรอยกันพวกคราบแมลงคราบฝน คราบน้ำต่างๆ มันก็จะไหลออกง่ายนะครับ
เวลาเอาน้ำมาฉีดล้างคราบแมลงก็ล้างง่ายขึ้นใช่ไหม
จะไม่เกาะอยู่บนผิว ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ทั้งหมวกทั้งชิวเลย สปอยเลอร์ด้วยชิ้นไหนที่เราเคลือบไปมันก็จะทำความสะอาดง่ายขึ้นนะครับ
อืม
ตรงนั้นเขาสู้รบกันอยู่
ใช่เริ่มสู้รบแล้ว เริ่มเริ่มเป็นมิตรกันแล้วนะครับเนี่ยตอนแรกไม่เป็นมิตรตอนนี้เริ่มเป็นมิตรแล้ว แม่มิจฉาชีพอะครับ
นี่นะ
อ่าไง
เสร็จแล้ว
สะท้อนแสงไฟสักหน่อยเป็นไงจากเดิมที่แบบแบบกระจายกระจายตอนนี้แสงก็เป็นลำเป็นเส้นเป็นเออเป็นคม
เสร็จแล้ว คมไหมเห็นเห็นไหมคมเลย
คมใช่นี่
แสงมันจะเป็นกรอบชัดเจน
นี่นี่คิดดูเนี่ยถ้าเราเทียบกับหมวก
ต่อมามันจะชิวใส่ แล้วต้องสปอยเลอร์ dark smoke นะ
ว้า ใช่ครับบอลเล่นนางสมงนี่สวยเลย อืม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตอน test น้ำกันดีกว่าว่าเป็นไง นี่ อ่ะนี่นะครับดูความเงาของแต่ละชิ้น นี่ชิวดำ อืมขาวใสเห็นเป็นตัวหนังสือตรงเนี้ย ใสก็ใสเลย หมวกเราเออชิ้นดำ
นี่ ชิ้นสีดำ ดำด้านแล้วก็เคลือบได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเคลือบไม่ได้ แต่เราจะไม่ขัดนะ
อืม
ถ้าเป็นหมวกสีด้านนะ จะเป็นพื้นผิวสีด้านเนี่ยเราก็จะเคลือบไปเลย คลีนผิวนิดหนึ่งแล้วก็เคลือบไป
อืม
ทิ้งไว้แป๊บนึงไป อ่ะ เดี๋ยวเทสเบาๆพอนะเพราะว่าหมวกเพิ่งเคลือบ
นี่ครับพี่แบงค์จะเทสให้
จะได้รู้ว่ามันไหลยังไง
อืม
เห็นไหมฮะ
เห็นน้ำไหลไหมเห็นไหม
มันจะไหลมาเป็นเม็ดๆอย่างนี้เลย
เป็นไงเครื่อง จะเป็นอย่างนี้เนี่ยครับ
เนี่ยมันจะเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ย เขาเรียกอะไรนะ ชื่อทางการ hydrophobic effect นี่มันจะเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ย
อ่ามันจะไม่เกาะ
มันจะไม่เหมือนกับ อ่ะ สมมตินาฬิกาแล้วกัน
นี่ไหลไหล
อ่ะ เนี่ย มันจะไม่เป็นเม็ดเห็นไหม มันจะเป็นปืดๆ
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ
ไม่ใช่อ่าเห็น
เนี่ยมันจะเป็นปืดๆเห็นไหม กับหมวกมันจะต่างกันเลย มันจะเป็นเม็ดเล็กๆ เนี่ยครับ เห็นไหม เป็นเม็ดเล็กๆอย่างนี้
อื ม
เอาลมเป่าก็หลุด
ชัดนะครับ
เราขี่ไปอย่างเงี้ย แปดสิบ
อืม
หายหมด เจอคราบ เจอนู่น เจอนี่
อ่ะเช็ดออกมาแล้วก็อย่างนี้
เช็ดมามันก็จะแห้งง่าย แห้งง่ายทำความสะอาดง่าย เวลาเราเอาน้ำหนักมือหรือเอาผ้าลูบมันจะรู้เลยว่ามันลื่น
อืม อืม
อ่า
แล้ววิธีการบำรุงรักษาของมันทำไงบ้างได้บ้าง
เวลาสกปรกเราเอาผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดได้เลย หรือจะเป็นแว็กพวกนี้ฉีดได้ทันที
อืม
แว็กพวกเคลือบแก้วอะครับ
อ่าฮะแว็กเงาแว็กได้ใช่ไหม
แว็กพวกดูแลรักษาพวกเนี้ยอ่า ฉีดแล้วก็เช็ดได้เลยตามปกติง่ายๆ
อืม
แล้วก็ ดูแลรักษา เรื่องสีเรื่องอะไรพวกเนี้ย อย่าวางตากแดดไว้ อ่า จอดไว้
อืม
ไม่ใช่จอด <laughs> วางไว้หน้าบ้านอย่างเงี้ย โดนแดดส่องแดดเลียก็ดูดีๆนิดนึง
อืมบางหน้าบ้านน่าจะไม่ไม่ได้โดนแดดอย่างเดียวนะน่าจะโดนขโมย
หายไปเลย <laughs> หายไปเลย
<laughs> น่าจะโดนขโมย
อ่า
เออ
ก็ประมาณนี้ ส่วนชิวหน้าก็ตามปกติเช็ดเอาทิชชู่ชุบน้ำเช็ดก็ได้นะครับ
อืม
ตัวหมวกก็เหมือนกัน สมมุติเจอขี้นกแปะใส่อย่างเงี้ย ทิชชู่ซับไว้เลยแล้วก็เช็ดออก อ่าแล้วก็แว็กอย่างเงี้ยลงบ่อยๆได้ก็ดี
อืม
ก็เหมือน เหมือนผิวคนน่ะ พูดง่ายๆเหมือนผิวคนเราเลย
อืม
อ่า ก็เหมือนเราเคลือบสาร เอฟ พี เอฟ เวลาเราในแดดก็จะ
อืม
อ่า เลียได้ไม่เลียได้ แต่มันจะหนักเป็นเบาทุเลาเป็นหายนะครับ
อืม
ประมาณนี้
เสร็จแล้วแล้วก็ใส่ชิวดำเรียบร้อย วิ่งหลังเราก็ใส่เป็น
เป็นตัวนี้
แบบสั้นนั่นเอง เป็นไง ก็หล่อไปอีกแบบเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้มองด้านข้างดิ
ไม่ได้ดู
เห็นไหมด้านข้าง
ไม่ได้ดูแย่นะครับ อันนี้ระดับในสุด ไหนพี่แบงค์ลองดึง
ดึง เอาออกสุดเลยนะ
ออกสุดเลยนี่มองข้างๆก็จะยาวมาหน่อย
นี่ออกสุด อืม
ก็ช่วยเลือกตัดลมได้
แต่มันใส่ด้วยกันไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ใส่กับตัวนู้นไม่ได้
ใช
อ๋อ
่
อ่ะ การเน้นใช้งานก็ประมาณนี้
โอเค วันนี้นะครับ
ขี่ naked ขี่สกูตเตอร์ก็ประมาณนี้ได้ละ แต่ถ้าไอตัวนี้ต้องใส่นี่นะ
ใช่ครับ เนี่ยถ้าไปตัว สาม อาร์ ต้องใส่วิงนะครับ
ไปยาไปยา
ไม่งั้นหัวมีโยกครับบอกเลย
ต้องใส่นะ เดี๋ยวหัวมันใส่อย่างนี้ โอเค ประมาณนี้ครับผม
โอเคครับ โอเคครับ อย่าลืมนะ ฝากติดตามพี่แบงค์ไว้ด้วยนะครับ Super Bank Channel แล้วก็อีกเพจหนึ่งเป็นเพจ
ครับ The Room Rider ครับผมก็นี่เลยรับเคลือบหมวกนะครับหรือมอไซค์ก็ทักมาได้นะครับ
โอเค คือหมวกหมวกนะครับ
เดี๋ยวดูคิวดูเคส by เคสให้นะครับผม
ใช่ ครับผม ราคาพิเศษแน่นอนบอกเลยเป็นมิตร
ราคาเป็นมิตรครับมิตรอีกแล้ว
มิจฉาชีพ
มิตร อ่ะ inbox เข้ามาถามกันได้นะครับผมประมาณนี้ฝากผลงานไว้ด้วยครับผม
โอเค โอเค เรียบร้อยครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ Donut Style จะไปทำอะไรต่อ เดี๋ยวไปชมกันคลิปต่อไป ขอบคุณครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ทั้งสองช่องเลยเนาะ
จัดไปจัดไปขอบคุณครับ
จะไปจะไป ครับ